โอ เอ
สวัสดีจ้า ฉันนายภัคพล มากบัวแก้ว มาจากโรงเรียนหนองมากประสงค์วิทยา วันนี้จะมาแหล่งเรียนรู้เพลงโคราช บ้านทุ่งหัวขวาน อำเภอหนองบุญมาก กับพ่ออุดม โชคชัย ไปรับชมรับฟังกับพวกฉันได้เลยเด้อจ้า
เพลงโคราชโอโอยาโมให้มา ท่านมอบของมีค่าดอกนาพี่น้องเอ๋ยไว้ให้มาก
สวัสดีครับ
อ่าหวัดดีลูกหลาน
ผมมาจากโรงเรียนหนองมากประสงค์วิทยา จะมาถามพ่อเมื่อกี้คุณพ่อทำอะไรเนาะครับ
เมื่อกี้นี่พ่อกำลังฝึกฝนเพลงโคราช อ่าซึ่งเป็น ลูกน้ำขิงนี่เป็นลูกศิษย์ นะครับก็เป็นลูกศิษย์ที่มาฝึกฝนเพลงโคราช อ่าการว่าการทำนอง อ่าคำควบคำก้ำ หรือว่ากลอนเพลงตรงไหนยังมีผิดพลาดพ่อก็จะแนะนำให้แก้ไข
ชื่อคุณพ่อชื่ออะไรครับ ชื่อนามสกุล
อ่าแต่ชื่อตามทะเบียนบ้าน <coughs> พ่อชื่อนายอุดม ยุทธกลาง ถ้าชื่อตามเพลงโคราชก็ชื่อ อุดมโชคชัยคือเอาฉายามาจากอำเภอที่พ่อเกิดแต่ว่าพ่อนี่มาอยู่หนองบุญมาก แต่ว่าบ้านเกิดของพ่อนี่อยู่ที่อำเภอโชคชัย
อยากรู้ว่าประวัติเป็นยังไง ใครเป็นคนสร้างเพลงโคราชขึ้นมา
อ๋อ เพลงโคราช <coughs> สืบประวัติมามันไม่แน่ชัด เป็นเพียงตำนานกล่าว เล่ากันมันมีหลายอย่าง ถ้าว่า แบบ การปฏิบัติไม่ใช่ทฤษฎีนะเพลงโคราชนี่ได้มาจากประเทศอินเดีย ประเทศอินเดีย ซึ่งมี คนหนึ่งคนหนึ่งชื่อนายพญาเข็มเพชร ไปเอาการร้องรำมาจากประเทศอินเดีย แล้วก็มา สืบทอด นะครับให้ คนในโคราชนี่ร้องว่าแล้วก็เพี้ยนมาเป็นกลเพลงโคราชคนที่ว่าเพลงโคราชก็คือ คนแรก ตามที่เขาเล่ามาชื่อนายจัน นายจันบ้านศก นายจันบ้านศกที่ว่าเพลงโคราชคนแรกเลย อันนี้เป็น กล่าวประวัติมาจากประเทศอินเดียอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นนิทานเป็นตำนาน ตำนานเพลงโคราชเกิดขึ้นได้ยังไง เพลงโคราชถ้าแบบนิทานหรือตำนานนี่เพลงโคราชอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากเรานี่แหละแต่ก่อนชื่อหนองบุญนาคแต่พอหลวงพ่อคูณท่านมี <coughs> เมตตาธรรมมาเปลี่ยนให้อำเภอเราเป็นอำเภอหนองบุญมากก็เลยเจริญรอยชื่อตามมาของหลวงพ่อคูณที่ท่านตั้งให้ที่จริงอำเภอของเราอำเภอดังดังเดิมคือหนองบุญนาคมีบ้านหนองบุญนาค เละแยกตรงบ้านซับตะโคนะชื่อว่าบ้านหนองบุญนาคสมัยก่อนเป็นป่า เป็นป่ารก สมัยพุทธกาล จะมีพรานคนหนึ่งชื่อพญาพญาพานเพชรน้อย พานเพชรน้อยไปหาล่าสัตว์ ไปหาล่าสัตว์เขานี่ก็ <coughs> ได้ยินเสียง การร้องคำควร เป็นทำนองเพลงเหมือนกับผิดหวังจากความรักพรรณนาชีวิตต่างๆนานา พานเพชรน้อยก็เลยแอบไปดูอยู่ในหนองน้ำ อ่าไม่ใช่หนองน้ำกลางสระน้ำใหญ่ ก็เห็นเป็นลูกสาวพญานาค ลูกสาวพญานาค มาร้องเพลงคำควรพรรณนาเกี่ยวกับผิดหวังเกี่ยวกับชีวิตทำไมเกิดมาแบบนี้ เขานี่พานเพชรน้อยก็เลยจำ คำร้องของ ลูกสาวพญานาค เอามาบอกกล่าวคนในหมู่บ้าน ว่าเขาร้องมาอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยมาร้องตามแล้วก็ดัดแปลงมาเป็นเพลงโคราช ตามประวัติก็มีมาแค่นี้เอง แรงจูงใจของพ่อแต่ก่อนพ่อจะเป็นคนที่ลำบากมาก พ่อแม่มีด้วยกันสิบคน ตอนนั้นพี่ลุงจิตโชคชัยฝึกพ่อแม่ฝึกให้พ่อยังไม่ฝึกพ่อก็ยังรับจ้างเขาทั่วไป ก็ สมเดเทเมาไปตามภาษาวัยรุ่นเหมือนพวกเธอนี่แหละกินสี่สิบปึ่งกินอะไร หายิงนกตกปลาไป คราวนี้พี่ลุงจิตโชคชัยก็เล่นเพลงได้ แต่ก่อนเขาจะมีกระเป๋าเนาะอยู่มาคราวนี้เงินติป ที่ได้มาเนี่ยเขาจะใส่ ในกระเป๋าข่างเป็นตั้งเหรียญตั้ง คราวนี้พ่อไม่มีงานทำพอพี่ลุงจิตนอนรับพ่อก็ไปขโมยเงินเศษเขา <laughs> เอาไปซื้อของกินเบิ่งซื้ออะไรเบิ่งคราวนี้มันบ่อยครั้ง พี่สาวจับได้พี่ก็เลยเรียกไปคุย มึง หน่อแนวมึงเองมี ทำไมมึงไม่ฝึกเพลงโคราชมึงจะมาขโมยเล็กขโมยน้อยกินแบบนี้มึงไม่อายเขานี่ พอพี่พูดคำนี้ทำให้ แบบว่าน้ำตาตกไหนจริงจริงอย่างเขาว่า ก็เลย ตั้งปฏิภาณว่าจะลองฝึก ก็เลยไป ยกภูก็ตา ตาก็คือพ่อใหญ่ เป็นครูเพลงอีกทีหนึ่งชื่อพ่อใหญ่เนียม พ่อใหญ่เนียมก็คือ พ่อของนากะเหว่า นากะเหว่าก็คือเมียของ กำปั่นบ้านแท่น นากะเหว่าก็คือลูกสาวของพ่อใหญ่เนียมซึ่งนากะเหว่านี่ก็เป็นน้องสาวของแม่แม่แก้วแม่แก้วนี่ก็คือลูกของพ่อใหญ่เนียมก็ให้พ่อ ใหญ่เนี่ยคิดก่อนให้ <coughs> ก็เลยเริ่มว่ามาแต่นั้นแล้วก็ พอพุทธโชคชัยก็พ่อของพ่อเนี่ยก็คิดก่อนให้ก็เลยฝึกฝนมาว่าแต่ก่อนก็ไปว่าย่าโมเพราะว่าได้เพลงสัก ยี่สิบสามสิบก่อนก็ไปหัดว่าก็ย่าโมฝึกความ กล้า ฝึกความกล้าฝึกการรำการอะไรเพราะว่าเราจะได้ออกบ้านนอกได้ ต้องตื่นแต่ตีสี่ว่าเพลงแล้วต้องตะโกนนะตะโกนว่า ครูเนี่ยให้ไปชะมุดน้ำแต่ตีสี่เลยมีสระน้ำอยู่ลูกนึงไปชะมุดว่าแล้วก็ให้น้ำเข้าปากแล้วก็โอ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 แล้วก็บ้วนพุสิ่ง คือลูกคอไง เล็กน้อยเหมือนกับไอ้ขิงเนี่ยลูกคอยังไม่มีพอยังไม่เจอลูกชะมุดน้ำ โอ โอเออ เออ เออเออ เออ นี่คือการที่ครูฝึกให้เราน้ำเขาโคได้โอ้โอ้โอ้ลูกคอเรามันจะลื่นไหลไปได้เอาขิงลองว่าโอ้โอ้ดิโอ้โอ้ดิ
โอ้ เออ เออ
อ่ะฟังไอ้ขิงโอ้โอ้แล้วก็ฟังพ่อที่ว่าผ่านการชะมุดน้ำการแปรงฟันในครัวอะไรมา <coughs> โอ้ โอ้ เออ การรำ การรำนี่ก็มีหลายอย่าง มี ปลาไหลพันพวง ช่างเทียมแม่อะไรหลายอย่างมีรำไปหนาถอยหลังอาลุกขึ้น อ่ายกยกมือ หันหน้าหันหน้า อ่ะยกมือขึ้น เนี่ยจะการรำจะรำแบบนี้เขาเรียกว่าทางเทียมแม่ อาจจะชิดตัวผู้หญิงตลอดแบบนี้การรำ พอผู้ชายช้าช้าผู้หญิงก็จะต้องย่อลงย่อลงแบบนี้อ่าเนี่ย อย่างเงี้ยผู้ชายจะเข้าข้างหลังผู้หญิงจะต้องเอามือปัดผู้ชายออกคือ คือต้องป้องกันตัว ผู้ชายจ้าช้าเนี่ยผู้หญิงจะต้องเอามือพบที่ไปต้องปัดออก คือป้องกันตัวชนรุ่นหลังนะที่จริงลึกๆของพ่อ ของเพลงโคราชทุกคนนะอยากให้เยาวชน ฝึกกลอนเพลงโคราชได้เยอะๆอยากให้เยาวชนเล่นเพลงได้เหมือนแต่ก่อน แล้วก็อยากให้ คนดูฟังเพลงโคราชเป็นให้ถึงแก่นถึงเพลงโคราช เพราะว่าทุกวันนี้แสดงไปปุ๊บ อพอแต่ไหว้ครู เซตนี่จะขอเป็นเพลงลูกทุ่งเลยคราวนี้เพลงโคราชเรามันก็ต้องตามใจผู้ว่าจ้างถ้าเราจะไปว่าแต่เพลงโคราชเป็นเรื่องเป็นราวอะไรแบบนี้ บางบางครั้งพวกวัยรุ่นเขาก็ฟังไม่เป็น พ่อก็พยายาม สืบสาน แล้วก็หาสิ่งที่วัยรุ่นฟังเข้าใจได้ง่ายมาผสมผสานว่าในกลอนเพลงโคราช เล อะไรบ้างแบบเนี้ยอยากให้วัยรุ่นนะฝึกกลอนเพลงโคราชให้ได้เยอะๆให้สืบสานเพลงโคราชเมืองยาโมของเราเพราะว่าถ้าหมดรุ่นพ่อ รุ่นต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะมีไหม กำปั่นบ้านเทียนนี่ก็เขาก็ซักเป็นหน้าเขยเขาเป็นศิลปินแห่งชาติเขาก็พยายามปลูกฝังไม่ว่าจะ วิทยาลัยต่างๆราชภัฏเทคโนหรือว่าต่างๆโรงเรียนต่างๆก็พยายามปลูกฝังแต่เพลงโคราชมันเป็นการที่ ว่ายาก ว่ายากมากๆถ้าคนว่าภาษาโคราชไม่เป็นจะว่าไม่ไม่ถูกต้อง ถ้าว่าใครต้องการที่จะฝึกเพลงโคราช ไม่ว่าจะเป็นแบบอาชีพ หรือว่า จะเป็นชั่วคราวต้องการเรียนรู้ก็มาปรึกษากับพ่อก็ได้ หรือจะไปปรึกษาที่ ศิลปินแห่งชาติกำปั่นบันเทนก็ได้หรือจะมีอีกคนหนึ่งหัวหน้าสมาคมเพลงโคราชสมนึกฉินคนดง ปรึกษาก็ได้ พอจะ ถ่ายทอดเป็นวิทยาทานให้จะไม่ได้คิดเงินคิดทองอะไรให้เพียงแต่ให้บอกล่วงหน้าเพราะว่างานพ่อก็เยอะ อยากให้ลูกหลานทุกคนน่ะ สืบสานเพลงโคราชทุกๆคนเพราะเพลงโคราชเป็นอาชีพหลักที่สามารถทำรายได้ให้เรามาจุนเจือครอบครัวถึงจะไม่รวยแต่ก็ไม่ถึงกับยากจน อยู่ได้อย่างแน่นอนพ่อก็ฝากฝังไว้แค่นี้แหละจ้ะ
ขอขอบคุณครับที่เป็นวิทยากรและเป็นวิทยาทาน ให้ นักเรียนโรงเรียนหนองบุญมากประสงค์วิทยา ขอขอบคุณใน ณ โอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ เอ เออ
ใช่
ขอให้ผู้มีฤทธิ์จงประสิทธิ์ประสาทนี่คือเสียงเพลงโคราชดอกนาพี่น้องเอ๋
ไยาไทยา
ยประใส พวกวัยรุ่นอย่างเราจะช่วยคนเฒ่าได้อย่างไร ช่วยอนุรักษ์เพลงโคราชให้เด่นผงาดสมประสงค์
ชียาไทยไทย
ทำเพลงโคราชพื้นบ้านให้ลือลั่นทั่วโลกฉันมันคนปนตลกก็จึงไม่กลัวทัวลงกลัวทัวลงเวลาทัวลงก็ต้องมีทัวเลิก ทั่วแล้ว รุ่นคนหนุ่มคนสาวเหมือนวิ่งว่าโอ รักคนสายจะติดลมงามวิไลต้องมีคนวิ่ง ก็คนส่ง ฉันนี่ชอบดึงขึ้นอย่าให้คนอื่นนะมาดึงลงคงได้เวลาจะพากันลอยไปดาวดึง แล้วเออ
คงได้เวลา จะพานี่กันดึงลอยเอ่ยไปดาว ดอกนานุ่งเอ่ยว่าดึงแล้วลำเลยลูก โคราชต้องอนุรักษ์ไว้ ให้กลอนนี้สดใสแจ๋ว วันนี้หมอเพลงก็ดึงเรื่อยไม่ดึงเหนื่อยดึงลา วันนี้อุดมบานโจทย์ไม่รักอดรักสู้ของดีเมืองยาโมเราต้องรู้จักรักษา หนุ่มสาวต้องรักษาวันนี้แม่คนสวยเนื้ออย่าทำรักสุข นอรักงาสาวทั้งพี่ทั้งน้องไม่ว่าจะมองอากันทางใน อนุรักษ์กันเอาไว้ฝากกันเนื้อทั้งพี่ทั้งน้อง ชอบกลอน แบบไหน ให้พากัน นอมาร้องเพื่ออนุรักษ์ เพลงโคราชเมืองสีมา เรา
โอ้ เออ เออ พระองค์เป็นโพทองละเนื้อของชาติพระองค์เป็นนักปราชญ์ดอกนาพระองค์เอ๋ยของไทย เจ้าฟ้าหญิงแห่งสยามทรงพระนามที่ยิ่งใหญ่แผ่บารมีไปสี่ทวีปโดยไหวพริบของท่าน
ไปถึงอุดรฉันชวนเป็นแฟนอย่าแสนงอนไปเลยเมนูแม่ชูอุดมเมือ เขาดักชุดนะยังนอนช่องทำไมได้นอง มานอนชม ไอ้หนุ่มโชคชัยคงไหวขีบเส้นแน่นอน เขียว